อ่า
นิ้วนางนะคะ
อ๋อใช้นิ้วนางนะ
อ่านิ้วนางเป็นนิ้วที่ มันจะลงไม่ไม่หนักมือ
เมื่อวานถ้า
ลูบไปเรื่อยๆจะรู้สึกเนื้อครีมเริ่มหนืดเหมือนกับจะลูดไม่ไปแล้วเราค่อยดึงนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้มันยังลื่นอยู่เนื้อครีมยังซึมลงไปไม่ถึงข้างบนข้างข้างล่าง
เออ หนูก็ไม่รู้
ต้องลูบไปเรื่อยๆนะคะ
เออเมื่อวานไม่ได้บอก
ไม่งั้นเนื้อครีมมันจะกองอยู่ผิวชั้นบน วิธีการทาครีมที่ถูกวิธี เนี่ยมันยังลื่นอยู่เห็นไหมคะ พอมันเริ่มหนืดละ นับหนึ่งถึงสามสิบ อ่าทีนี้เราตาบนนะคะ
โอ้หนูก็ไม่รู้
ทำสองข้างพร้อมกันนะคะ นี่ติ๊กเทสให้จากข้างข้างเดียว แต่พี่ต้องทำสองข้างพร้อมกัน ตาล่างก็ทำตาล่างพร้อมกัน ตาบนก็ทำตาบนสองข้างพร้อมกันนะคะ
ก็ อ๋อใช้มือต่อ
ใช่ ใช้มือสองข้างรีด
อ๋อทำพร้อมๆกัน
ซ้ายขวาพร้อมกันนะคะ ตาพี่จะได้ไปพร้อมกันสองข้าง
พี่ไม่ต้องกลัวมันเข้าตานะครับ เพราะว่าของเราตรวจสารที่กรมวิทย์หมดแล้วพี่
ไม่แสบตา ไม่แสบตา อ่านี่นะคะ พอมันเริ่มหนืด ครีมเริ่มหนืด นี่ค่ะสามนิ้ว นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ดึงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ลองดูเห็นไหม เห็นไหมคะ มันจะอิ่มขึ้นเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้เริ่มจะบางลงกว่าฝั่ง